ระวังไฟ
อืม
ฉันเกลียดที่สุดเลย อยู่ด้วยแล้วรู้สึกขยะแขยงที่สุด
ก่อนอื่น สิ่งที่ต้องทำก็คือ
นี่มัน
ชั่วโมงเรียนเหรอ ซูโม่หรือไงกัน
พวกนาย รีบๆซัดกันได้แล้วล่ะ
จะลองดูมา
แล้วฉันจะไปชนะได้ยังไงกันแล้ว
สุอิ เรื่องแพ้ชนะก็สำคัญอยู่ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการพยายามต่างหากล่ะ
เรื่องนั้นน่ะ ยังไงก็ช่างเถอะนะ ทำยังไงก็ได้ไม่เท่าพี่อยู่ดี ฉะนั้นเรื่องโรงเรียนจะเป็นยังไงก็ช่าง ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น
จะยังไงก็เชิญ
ฮะ
ถ้านายอยากทำอย่างนั้น ก็เชิญนายตามสบาย
ทาคิชิมะ
หน่อย
นี่นายเนี่ย พูดแบบนั้นกับน้องชายได้ยังไงกัน ทำไมอ่ะ
เออ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ได้เวลาแล้ว
ฮิคาริ จะไปไหนอะ
บ้านทาคิชิมะ
ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
เอาหน้าเธอนั่งก่อนสิ
ไม่เอา
มาเถอะนะนี่
ทำอะไรอ่ะ ฮะ มีอะไรเหรอ
วันนี้เราจะฝึกการไม่หลบตากัน
ฮะ
การหันหน้าเข้าหากันคือต้องไม่หลบตากันยังไงล่ะ เริ่มจากฝึกกับฉันก่อนนะ มองตาฉันให้ตลอดเลยนะ
เออ ฮะ คือ เธอนะไม่รู้อะไรเลยนะ ถึงจะทำแบบนี้ไป พี่ก็ เรื่องของฉันจะเป็นยังไงก็ไม่สนหรอก หมอนั่นน่ะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร หรือพูดอะไร สีหน้าก็ไม่เปลี่ยนสักนิด เย็นชา เป็นคนที่เหมือนน้ำแข็งเลย
ไม่ใช่แบบนั้นหรอก
ฮะ
ก่อนหน้านี้ เขายังดีใจกับข้าวปั้นที่ฉันทำให้เลยนะ พูดว่าขอบใจด้วย
ฮิคาริ ชอบพี่ชายฉันงั้นเหรอ
ฮะ ทาคิชิมะน่ะ ทาคิชิมะเป็นคู่แข่งต่างหากอะ
งั้นเหรอ เธอไม่ได้มองฉันแต่มองพี่ฉันสินะ
ฮะ
เพราะมีพี่อยู่เธอถึงมาหาฉันใช่ไหมล่ะ
นี่
ฮะ
ฉันมองเธอต่างหากล่ะ ดังนั้นก็เลยมาหาเธอยังไงล่ะ และจะไม่หลบตาไปจากเธอ อย่างเด็ดขาด เริ่มเลยนะ
ทำแล้วมันจะช่วยได้เหรอ
เออ ดีมาก
ฮะ
ทำอะไรอยู่นะ
ฮะ
ทำอะไร ก็เรียนนะสิ
เฮ้ย ฮิคาริ พอสักทีได้ไหม
เอ๊ะ
เธอเนี่ยอย่ายุ่งกับซูอิไปมากกว่านี้เลย ฉันอยากให้เธอปล่อยเข้าไป
ฮะ ทำไมนายถึงพูดแบบนั้นน่ะ
มันไม่มีประโยชน์อะไรจริงๆ
ฮะ ซูอิ ซูอิ
ฮิคาริ
อะไรอีกอะ
ทำไมกันนะ
ฮะ
การฝืนบังคับคน ที่ไม่อยากทำอะไรเนี่ย สำหรับคนคนนั้นแล้ว คงเป็นทุกข์มากเลยนะ คนที่ทำให้ซุอิทรมาน ก็คือฉันเอง
ฮะ
เพราะมีฉันอยู่ และถูกเปรียบเทียบ ซุอิเองก็คงกังวลใจ ทั้งที่อยากทำให้ดีขึ้นแท้ๆ
<laughs> นายเนี่ย พูดไม่เก่งเลยนะ ยังไงเดี๋ยวฉันตามสุอิไปเองอะเพราะฉันเป็นครูของหมอนั่นนี่ <laughs> อ๋อแล้วก็
ฮะ
นายหน้าหมันไส้ก็จริงแต่ไม่ได้หน้าขยะแขยงเลย วางใจได้
อ๋อ
<laughs> กลับได้แล้วสุอิ
ฮะ เออ ฮะ อ๋อ
นี่ กลับกันเถอะ
ฮะ
เดี๋ยวสิ
ฮะ
โอ๊ะ
เอออะอะฮะ
โอ๊ย
โอ้ยฮิคาริ
เจ็บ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 
ฮะ ขอโทษนะเพราะฉันแท้ๆเลย
ช่างเหอะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
โดนเต็มๆเลยไม่ใช่หรือไง
ไม่อะเดี๋ยวก็หายเนี่ยอุ๊ยโอ้
ฮะ
โอ๊ย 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 อ๋อ
จับฉันไว้นะ
ซูอิ อ๋อ
กลับกันได้แล้ว
เออ เออ ซูอิคิดว่าทาคิชิมะเป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ โดยที่อารมณ์ไม่เปลี่ยนเลยก็จริงอะ แต่ก็ อยากให้ทาคิชิมะ หันมามองบ้างแล้วสินะ ซูอิ ฮะ หมอนั่นนี่
ฮะ
ฮิคาริ
ฮะ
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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เปล่านี่ ไม่มีอะไรอ่ะ คือฉัน รู้สึกหัวมันหมุนนิดหน่อยอะนะ แต่ว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
อะไรกัน งั้นหรอกเหรอ
พี่นะ ไม่เท่เลยนะ ฮะ
พยายามได้ดีมาก
ฮะ
อุตส่าห์พาฮิคาริมาจนถึงนี่ได้ ขอบใจมากนะ
เออ พี่ครับ
เยี่ยมเลย เอาละวันนี้ไปหาสุอิดีกว่าเนอะ
อ๋อฮิคาริ
ฮะอะไรอีกอะ
คือว่าเรื่องนั้นน่ะ
พี่ครับ
เอ๊ะ
นี่พี่ครั
สุอิ มาที่นี่ทำไมอะ
บ <laughs> ผมมารับแล้วครับ
อะไรกันเนี่ยกำลังจะไปหาอยู่พอดีเลย
ขอโทษนะฮิคาริ
เอ๊ะ
ผมน่ะคิดว่าจะให้พี่เป็นคนสอนแล้วล่ะ
ฮะ
ให้พี่สอนน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะพูดตามตรงนะฮิคาริสอนไม่ได้เรื่องเลยสักนิด
เอาจนได้ทาคิชิมะคนน้อง
แล้วก็ผม รักพี่ที่สุดเลยครับ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนความรักที่อัดอั้นมานานมันพลุ่งพล่านเลยล่ะอ๋อแต่ผมไม่ได้เกลียดฮิคารินะพูดจริงๆจากใจเลย
ฉันสอนเธอด้วยไหมอันดับอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
คนอย่างนายฉันเกลียด ฉันเกลียดนายจริงๆเลยอ่ะ
อืมรู้อยู่แล้ว
温かい光がこの葉の隙間から僕を優しく包み込んで、小さな不安が咲く心を溶かし出す。いつも君は僕を空の下へ誘い出す。笑って歩き出せば見慣れたゲートも少し違って見える。その先に君がいる。少し背筋伸ばしてから前を向いて。
โย่ผมทาดาชิ เคกับสุอิเป็นพี่น้องที่น่าทึ่งครับสองคนรวมกันเป็นทาคิชิมะเคสุอิชื่อเหมือนกับเป็นนักชิมอาหารเลยนะครับ ของแบบนี้ใครจะไปกินลงไปเรียกเถ้าแก่เนี้ยมา ลองเรียกดูสิครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ